ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม สัปดาห์นี้ท่านควรไปทำบุญตามที่ตั้งใจเอาไว้ อย่าได้เลื่อนต่อไปอีก เพราะท่านจะได้อะไรดีๆกลับมาอย่างที่คาดไม่ถึง การเงินมีเข้ามาไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่ก็จะได้จากส่วนอื่นมาทดแทน จากการเจรจาด้วยตนเองที่มากกว่าเดิม งานมีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่ที่เคยรับปากกับท่านในบางเรื่อง จะทำไม่ได้ ควรหาทางออก เผื่อเอาไว้ก็น่าจะดี ไม่ทำให้เดือดร้อนและเสียหาย ความรัก ใส่ใจในความรู้สึก และสิ่งผิดปกติของคนรักให้มากขึ้น ก็จะช่วยประคับประคอง ให้ผ่านเรื่องยุ่งๆในเวลานี้ไปได้ สุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เช่นนั้นจะเกิดอันตรายจากความอ่อนเพลีย หากต้องขับขี่ยานพาหนะทำให้เกิดบาดเจ็บขึ้นมาได้